เมื่อพี่โตจับตำนานมาย่อส่วนหลุดข้อมูล Mini Land Cruiser สายลุยหล่อเท่ลุ้นราคาต่ำกว่า 2 ล้าน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ คนไทยจะมีสิทธิ์ไหมคะ ถ้าพี่โตเตรียมปล่อย SUV Size Compact เอาใจสายลุยแบบไม่เกรงใจใคร ส่วนจะเด็ดจริงอย่างที่คิดไว้ไหมจะออกมาเป็นรุ่นอะไร แล้วจะได้วางขายกันเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปเดินสายเก็บข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบ บอกเลยครบเครื่องเหมือนเดิมแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ หากย้อนไปดูตอนช่วงท้ายของงานไลฟ์สดเปิดตัว All New Land Cruiser Prado ทางทีมงานพี่โตก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆทั่วโลก ด้วยการโชว์ภาพทีเซอร์รถ SUV 2 คันใหม่สุดจึ้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีหน้าตาคล้ายกับรถ SUV ในตำนานของทางค่ายไม่น้อย จนหลายคนเริ่มจินตนาการกันไป ว่ารถคันนี้อาจจะเป็น fj Cruiser Mini Land Cruiser หรือ Baby Fortuner Cookie หรือเปล่า แต่แล้วเบรกก็ต้องดังเอียดเพราะเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2023 มีข่าวหลุดออกมาจากเว็บไซต์เว็บคาร์ว่าทาง Toyota ได้จดทะเบียนชื่อ Land Hopper กับสำนักงานสิทธิบัตรของญี่ปุ่น ในวันที่ 8 สิงหาคม 2023 ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งชื่อที่ว่านี้ถือเป็นชื่อใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แถมจดทะเบียนในญี่ปุ่นบ้านเกิดของ Toyota อีกต่างหาก ผมนี่งงเลย ที่สุดวิเคราะห์ว่าการจดทะเบียนชื่อรุ่นครั้งนี้ของพี่โตอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะค่ายรถทุกค่ายก็มักจะจดสิทธิบัตรชื่อไว้อยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มมีไอเดียในชื่อรุ่นใหม่ หรือเป็นการจดทะเบียนชื่อรุ่นที่ใกล้เคียงกับรถที่ขายอยู่ในท้องตลาด เพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งใช้ชื่อรุ่นใกล้เคียงกัน ซึ่งหลายชื่อก็แทบจะไม่ได้ลงเอยในรถคันไหนสักคัน และจนกว่าจะมีข่าวคราวอัปเดตเพิ่มเติมอีกที เราก็ขอเก็บประเด็นนี้ไว้ และเรียกชื่อน้องใหม่คันนี้ว่า Mini Land Cruiser กันไปก่อนนะครับ จริงอยู่ที่ตอนนี้ชื่อรุ่นอาจจะยังไม่ได้สำคัญเป็นอันดับต้นๆ แต่ดีไซน์ภายนอกของตัวรถนี่สิ เหมือนทางค่ายเขาอยากจะตะโกนส่งซิกอะไรบางอย่างให้กับแฟนๆ เพราะดีไซน์รถทรงกล่องเหลี่ยมคันนี้ มีหน้าตาคล้ายกับรถต้นแบบที่พี่โตเคยพามาโชว์ตัวเมื่อปลายปี 2022 อย่าง Compact Cruiser EV Concept ที่เคยเป็นผลงานของทีมดีไซเนอร์จาก ED2 หรือ European Design and Development จากเมืองนิสประเทศฝรั่งเศส หากสังเกตดีๆจะเห็นว่าเส้นสายตามตัวรถจะเน้นความเหลี่ยมสัน เอาใจสายดิบเถื่อนและสายลุยสไตล์ออฟโรดขนาดแท้แถมยังสะดุดตาด้วยชุดแต่งกันชนหน้า ที่ลากยาวต่อเนื่องเป็นชิ้นเดียวกับซุ้มล้อทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ส่วนด้านท้ายก็มีบันไดติดไว้สำหรับปีนหยิบของบนหลังคา พร้อมเพิ่มชุดอะไหล่ตรงฝาท้ายไว้อีกหนึ่งวง ผมนี่ยกนิ้วให้เลย ที่น่าสนใจคือเมื่อเดือนพฤษภาคม 2023 ที่ผ่านมา เว็บไซต์ยานยนต์ชื่อดังของอินโดนีเซียอย่าง Auto Industria ได้เผยข้อมูลสุด insight ไว้ว่า พี่โตกำลังพัฒนารถ SUV คันใหม่ ที่ใหญ่กว่า Corolla Cross แต่เล็กกว่า Fortuner ภายใต้ชื่อโครงการ 500D และคาดว่าน่าจะใช้พื้นฐาน Body on Frame แบบเดียวกับ Fortuner อีกด้วย ซึ่งหากทางพี่โตคิดจะใช้พื้นฐานจาก Fortuner เราก็อาจจะต้องคิดอีก 10 ตลบ ว่าจะเป็นของโฉมไหนรุ่นไหนกันแน่ เพราะ Fortuner โฉมปัจจุบันที่ใช้พื้นฐาน IMV เอง ก็เข้าสู่ช่วงปลายโฉมไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน Fortuner โฉมใหม่ที่มีแผนเปิดตัวในปี 2024 ก็อาจจะหันไปใช้พื้นฐาน TNGAF เหมือนกับรถ SUV และกระบะคันอื่นๆในค่ายเช่นกัน จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้ที่สุดมองว่า รถคันนี้มีแนวโน้มที่จะได้ใช้พื้นฐาน IMV มากกว่า เพราะทาง Toyota มีแผนจะพัฒนารถกระบะขนาดเล็กไซส์ Compact ด้วยพื้นฐานเดียวกับ Toyota Rangga หรือ IMV 0 นี้อยู่แล้ว และถึงแม้การยืดอายุแพลตฟอร์ม IMV อาจฟังดูล้าหลัง แต่หากปะติดปะต่อคำใบ้ต่างๆ ก็ดูเหมือนว่า การใช้พื้นฐานเดิมอาจจะเหมาะสมกว่า เพราะแม่พิมพ์ยังไม่พัง เอ้ยเพราะรถ SUV คันใหม่นี้น่าจะต้องมาทางสายลุยที่ไม่ต้องการความซับซ้อน พร้อมกับไซส์ Compact กระทัดรัดเอาใจสายออฟโรดเป็นหลัก ส่วนจะจริงหรือจ้อจี้ งานนี้อาจจะต้องรอทางค่ายออกมา confirm อีกนิดนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อกับขุมพลังสุดจี๊ด ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือสมัครเป็น member ให้กิฟต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราหน่อยนะ นอกจากขนาดของตัวรถ Mini Land Cruiser ในโครงการ 500D จะเล็กกว่า Fortuner และใหญ่กว่า Corolla Cross ตามข่าวที่ออกมาแล้ว เรื่องของขุมพลังนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะเว็บไซต์ยานยนต์เจ้าเก่าอย่าง Auto Industria ได้เผยว่า จริงๆ แล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ที่เจ้ารถคันนี้มีโอกาสจะได้ใช้เครื่องยนต์หลากหลายบล็อกตามตลาดแต่ละประเทศที่พี่โตตั้งใจจะวางขาย ซึ่งขุมพลังที่ดูมีแนวโน้มมากที่สุด ถ้าเจ้าคันนี้ได้ขายในไทย ก็คือเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับที่อยู่ใน Hilux Revo และ Toyota Fortuner ในตำนาน ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ รหัส 2GD FTV ที่ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที และอีกบล็อกคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ รหัส 1GD FTV ที่ให้กำลังสูงสุด 224 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ที่สุดมองว่าในเมื่อตัวรถเล็กกว่า Fortuner ก็น่าจะมีแค่เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร ที่พอจะเข้าเค้าและไม่ทับลายกับรุ่นพี่ในค่ายอย่าง Fortuner บวกกับที่ Toyota เองก็ออกมา confirm แล้วว่า รถของ Toyota โฉมใหม่จะมีขุมพลัง Mild Hybrid ด้วยแล้ว ก็ยิ่งไม่ใช่เรื่องแปลก หาก Mini Land Cruiser คันนี้จะเดินตามแผนของทางค่าย ใช้เครื่องที่เล็กลงบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมความแรงและประหยัด ไม่แน่นะ งานนี้อาจมีลุ้นขุมพลังไฟฟ้าในบางประเทศด้วยก็ได้ ใครจะไปรู้ ส่วนดีไซน์ภายในของเจ้า Mini Land Cruiser ถ้าจะให้นั่งเทียน render เองก็ดูจะเทพเกินไปหน่อย แต่หากย้อนกลับไปดูรูปในห้องโดยสารของรถต้นแบบ Toyota Compact Land Cruiser EV ที่หลายคนคาดว่า Mini Land Cruiser น่าจะใช้เจ้ารถคันนี้เป็นแม่แบบ ก็พอจะอธิบายคร่าวๆได้ว่า ดีไซน์ภายในจะออกแบบมาแนวทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดหรือคอนโซลทรงสูง จอแนวยาวที่เชื่อมต่อกันระหว่างคนขับและคอนโซลกลาง เส้นสายเหลี่ยมสันที่เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยการเล่นกับความหนาและขนาดของเส้นตามตัวรถ เอาใจสายลุย พร้อมเลือกใช้โทนสีในการตกแต่งที่ดูแปลกตาเข้ากับสมัยนิยมได้อย่างลงตัว ส่วนระบบความปลอดภัยอย่างที่ทราบกันดีว่ารถ Toyota สเปคไทยและสเปคเพื่อนบ้านอาจจะมีให้น้อยไปนิด โดยเฉพาะกลุ่มรถ SUV ที่พี่โตแอบเก็บไปซะเยอะ จนหลายคนเริ่มเทใจให้กับค่ายอื่นแบบไม่ต้องสงสัย แต่ล่าสุด Toyota เองก็ขอเดินหน้าใส่ระบบความปลอดภัยมาให้เต็ม steam อย่างที่เราเห็นใน Yaris a t i v รถกลุ่ม Eco Car สุดจี๊ดที่มีระบบ Toyota Safety Sense แบบจุกๆ ซึ่งหากทางค่ายอยากจะครองใจมิตรรักแฟนเพลงให้กลับมาซบอกเหมือนเดิม ก็น่าจะต้องจัดระบบเด็ดๆ ไม่แพ้ Yaris a t i v ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว Front Departure Alert ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี Pedal Misoperation Control ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ส่วนระบบอื่น ๆ ที่ทาง Toyota อาจใจดีใส่เข้ามาให้น้อง Mini Land Cruiser ก็น่าจะเป็นระบบช่วงล่าง Electronic Kinetic Dynamic Suspension System หรือ EKDSS ที่ช่วยให้ข้อต่อของทั้ง 4 ล้อให้ตัวได้ระยะมากขึ้น เพื่อให้ล้อแตะพื้นได้มากขึ้นเวลาลุยทางออฟโรดนั่นเอง ถ้าถามว่าน้องเล็กสายลุยคันนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ล่าสุดก็แว่วๆมาว่าพี่โตมีแผนเปิดตัว Mini Land Cruiser ในช่วงปี 2024 และคาดว่าจะเริ่มผลิตในโรงงานบ้านเราช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 หรืออาจจะขยับไปเป็นไตรมาสแรกของปี 2025 ซึ่งหากว่ากันตามตรงก็ดูเป็นไทม์ไลน์ที่ไวมากๆ เพราะจากข้อมูลเบื้องต้นที่คาดการณ์ว่าตัวรถจะใช้ขุมพลังดีเซลบล็อกเดียวกับ Hilux และ Fortuner บนพื้นฐาน IMV แบบเดิม ก็น่าจะช่วยย่นระยะเวลาในการวิจัยและพัฒนาไปได้เยอะมากๆ การผลิตก็สามารถใช้ร่วมกันกับ line-up เดิมได้ด้วย เหลือแค่เพียงพัฒนาและประกอบตัวถังมาครอบใหม่เท่านั้น ส่วนคู่แข่งในบ้านเราที่เป็นรถทรงเหลี่ยมอย่าง Mini Land Cruiser จะเป็นใครกันแน่นะ หากวิเคราะห์แล้วอย่างที่ทราบกันดีว่านอกจากรถตระกูล PPV พื้นฐานกระบะ ก็จะเหลือแค่คู่แข่งใน segment SUV อย่าง GWM Tank 300 HEV และ Suzuki Jimny ที่เป็นรถทรงกล่องสายลุยเหมือนกัน ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีคู่แข่งน้อยมากๆ ซึ่งหากพี่ใหญ่อย่าง Toyota จะรวมหมัดเด็ดด้วยความอึดถึกทนตามสไตล์ของทางค่าย พร้อมค่าอะไหล่ที่เป็นมิตรกับเงินในกระเป๋า และศูนย์บริการที่หาได้ทั่วทุกมุมถนนแล้ว บอกเลยค่ายอื่นว้าวุ่นแน่นอน ก็เหลือแค่นับถอยหลังอีก1ปี ที่เจ้าคันนี้จะเปิดตัวบนเวทีโลกให้แฟนๆได้ยลโฉมกัน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันก่อนใครแน่นอน เรียกได้ว่าตอนนี้พี่โตน่าจะกำลังอยู่ในช่วง SUV Fever เพราะพี่เขาเล่นเปิดตัวรถใน segment นี้ถี่ซะเหลือเกิน แถมอีกไม่กี่ปีข้างหน้ายังมีสต็อกเตรียมคลอด SUV อีกหลายรุ่น รวมไปถึงว่าที่น้องใหม่อย่าง Mini Land Cruiser ที่ดูเหมือนจะเป็นรถยอดฮิตอีกคัน ที่น่าจะเข้ามาครองใจแฟนคลับชาวไทยได้ไม่น้อย และคุณล่ะครับ ชอบรถคันนี้กันไหม คิดว่ารถคันนี้จะใช้ชื่อว่าอะไร มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ